สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านกันเลยนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยก็อยู่ที่บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดสำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยก็มีรถนะคะสองรุ่นสองยี่ห้อสามคันนะคะมารีวิวนะคะให้แฟนเพจทุกท่านได้ชมกันนะคะจะเป็นรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะใครที่เน้นความประหยัดนะคะวันนี้น้องพลอยก็มีมาแนะนำนะคะให้ท่านได้เลือกนะคะสามคันด้วยกันนะคะเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Mitsubishi Attrage นะคะเป็นรถรุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะทุกครั้งนะคะที่น้องพลอยมานะคะมารีวิวรถนะคะก็จะมาพร้อมกับนะคะรถสวยปีใหม่ไมล์น้อยนะคะมาให้ท่านได้ชมกันนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะเป็นรถรุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับนะคะรถสีขาวนะคะเป็นสีเดิมๆเลยนะคะเป็นสีที่ไม่เคยผ่านการทำสีขัดสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นผิวพรรณเดิมๆเลยนะคะใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะเขาก็จะมาพร้อมนะคะด้านหน้าของเขาก็จะตกแต่งด้วยนะคะกระจังหน้าโครเมียมนะคะสามชั้นให้แบบนี้นะคะแล้วก็เขาก็จะครอบโครเมียมมาให้แบบนี้นะคะพร้อมตาโลโก้สัญลักษณ์ของ Mitsubishi ของเขานะคะตรงกลางแบบนี้ให้เลยนะคะหลอดไฟของเขานะคะก็จะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะและคันนี้นะคะพิเศษนะคะสำหรับ Attrage คันนี้นะคะเขาก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะพร้อมไฟ daylight ให้ด้วยนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะตกแต่งนะคะด้วยโครเมียมให้แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะด้านข้างตัวรถของเขานะคะเขาก็จะตกแต่งมาให้แบบนี้เลยนะคะเป็นล้อแม็ก ที อี นะคะสีทองแบบนี้นะคะมาพร้อมยางสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะขอบยางของเขาก็จะอยู่ที่ขอบสิบห้านะคะสำหรับใครที่นะคะรักในการแต่งรถนะคะต้องคันนี้เลยนะคะส่วนคันนี้นะคะไฟเลี้ยวของเขานะคะก็จะมีให้นะคะที่แก้มข้างตัวรถให้แบบนี้เลยนะคะส่วนกระจกของเขานะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะและเขานะคะก็จะมีกันสาดมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนมือเปิดของเขานะคะก็จะตกแต่งเป็นโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะคะป้องกันการขีดข่วนมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ค่ะและสำหรับด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะก็จะตกแต่งมานะคะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะฝากระโปรงท้ายของเขานะคะ ก็จะตกแต่งโครเมียมมาให้แบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ เพิ่มความสวยหรูหราให้มากยิ่งขึ้นนะคะ และคันนี้นะคะเขาก็จะมีกระจกไล่ฝ้ามาให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีไฟดวงที่สามนะคะ เป็นไฟเบรกนะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ส่วนหลอดไฟของเขานะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะให้ความโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ค่ะและนะคะ รูปร่างของเขานะคะ ด้านในของเขานะคะ ก็จะตกแต่งมาเป็นสีดำสปอร์ตให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถปรับเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยตรงนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับนะคะหน้าจอนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ หกจุดสอง นิ้วด้วยกันนะคะ ให้ตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เล่น ซี ดี ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมี volume ปรับให้ตรงนี้นะคะ ส่วนแอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นแอร์ manual นะคะ ก็จะมี สี่ จุดให้ด้วยกันนะคะ สามารถปรับแรงลมความเย็นนะคะ การกระจายทั่วถึงได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับใครที่ชอบการออกตัวแรงนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เขาก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำนะคะสองช่องด้วยกันนะคะ และนะคะน้องพลอยแอบเห็นนะคะ เขาจะมีช่องต่อไฟให้นะคะ สิบสอง โวลต์ด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถต่อไฟได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ซึ่งดูให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะสตาร์ทให้ดูนะคะ ว่าคันนี้นะคะใช้งานไปเท่าไหร่นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขานะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ และนะคะ สภาพยังใหม่นะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหานะคะ ความประหยัดนะคะ น้องพลอยแนะนำคันนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ สามารถพับกระจกได้ด้วยนะคะ ที่ตรงนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ ค่ะและสำหรับโมเดลคันนี้นะคะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ หัวใจหลักของเขานะคะ นั่นก็คือห้องเครื่องนะคะ สภาพใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ของเขาก็จะให้มาที่สามสูบด้วยกันนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหานะคะ รถประหยัดนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ สภาพใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ แผ่นมอกยังอยู่เลยนะคะ ยังไม่มีการแกะเกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะน็อตนะคะไม่มีการขยับแม้แต่ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะปิดให้ดูนะคะ ความใหม่ของเขากันอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาคันนี้นะคะ อยู่เพียงแค่ สอง แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ งวดของเขานะคะก็จะตกเพียงแค่ ห้าพันสองร้อย นิดๆต่องวดเท่านั้นเองนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะนอกจากจะงบประหยัดแล้วนะคะ ยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ คันนี้ให้ความประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรด้วยกันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ และสภาพปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด ใช้งานเพียงแค่ สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อคันต่อไปกันเลยนะคะ มาค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ Mitsubishi Attrage เช่นกันนะคะ คันนี้ก็จะขยับนะคะ ปีขึ้นมาอีกปีนึงนะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ บอกได้เลยว่านะคะรถคันนี้นะคะ ปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะใช้งานเพียงแค่เจ้าของเดียวเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความใหม่พร้อมๆกันนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะตกแต่งนะคะ กระจังหน้าเป็นลายรูปรังผึ้งแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะสำหรับใครนะคะที่ถูกโฉลกกับสีดำนะคะน้องพลอยแนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟนะคะฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟ Daylight ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะและด้านข้างตัวรถของเขานะคะสำหรับใครนะคะที่เน้นความเดิมนะคะ ความใหม่นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะเจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนล้อของเขานะคะก็จะเป็นล้อกระทะนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะของ Mitsubishi Attrage ของเขาเลยนะคะ และสำหรับไฟเลี้ยวนะคะเขาก็จะติดกับที่แก้มข้างตัวรถแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะใหม่มากๆนะคะ ส่วนกระจกของเขานะคะก็จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ความหรูหราให้มากยิ่งขึ้นนะคะ และคันนี้นะคะเขาก็จะติดฟิล์มดำมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกันสาดให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ และมือเปิดของเขานะคะ ก็จะเป็นโครเมียมมาให้แบบนี้นะคะ เราไปต่อกันที่ด้านท้ายตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับด้านท้ายตัวรถนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะใหม่มากๆนะคะ ใหม่จริงๆนะคะ มีไล่ฝ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านท้ายของเขาก็จะตกแต่งเป็นโครเมียมแบบนี้มาให้นะคะ พร้อมตาโลโก้สัญลักษณ์นะคะ Mitsubishi นะคะ Attrage นะคะ อยู่ครบทุกจุดทุกตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อข้างในตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะน้องพลอยก็ได้เข้ามาข้างในตัวรถของเขาแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าได้กลิ่นอายของความใหม่นะคะ มันใหม่จริงๆนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะใช้งานเพียงแค่เจ้าของเดียวเท่านั้นเองนะคะ และก็คันนี้นะคะใช้งานน้อยมากๆนะคะ ใช้งานเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับนะคะหน้าจอนะคะสัมผัสแบบนี้นะคะ หกจุดสอง นิ้วด้วยกันนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธนะคะ เล่น ซี ดี ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้นะคะ และคันนี้นะคะเขาก็จะมีช่องต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ ที่ตรงนี้เลยนะคะ และระบบแอร์ของเขานะคะ ก็ยังจะเป็นระบบแอร์ manual อยู่นะคะ ก็จะมี สี่ จุดให้ด้วยกันนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยนะคะพวงมาลัยของเขาจะเป็นคันนี้นะคะ จะเป็น multifunction นะคะ จะสามารถนะคะปรับเสียงเพิ่มเสียงได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็ รับสายนะคะ วางสายได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ และคันนี้ค่ะพิเศษนะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับอ่าอ่าส่วนมากคุณผู้หญิงนะคะจะชอบนะคะ การใช้งานง่าย ๆนะคะ ก็คันนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะเขาก็จะตกแต่งมาให้เป็นขั้นบันไดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้ใหม่ไม่ใหม่นะคะ คันนี้นะคะเจ้าของเดิมรักษาดีมากๆเลยนะคะ เขาจะมีนะคะ service book นะคะมาให้แบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเข้าศูนย์บริการนะคะ ทุกรอบเลยนะคะ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะคะ รักษาได้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันนะคะ คันนี้นะคะเจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะใช้งานเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเองเท่านั้นนะคะ ที่บังแดดของเขาก็จะมีกระจกให้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงตัวเล็กๆ มากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะคะเขาก็จะมีนะคะที่พักแขนให้ด้วยนะคะสำหรับเวลาที่เราเดินทางไกลอย่างนี้นะคะเราก็สามารถเอาลงมาพักแขนได้แบบนี้เลยนะคะ จะได้ไม่เมื่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ ค่ะและสำหรับห้องเครื่องนะคะคันนี้นะคะเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีด้วยกันนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบรถเล็กนะคะ ราคาประหยัดนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะเนี่ยค่ะ สภาพใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะคานเดิมนะคะ เม็ดอาร์คนะคะอยู่ครบทุกจุดทุกตัวนะคะเนี่ยค่ะ รูกลมคมกริบนะคะ แผ่นมอกยังอยู่อยู่เลยนะคะ ฉนวนกันความร้อนไม่ขาดไม่ย้วยนะคะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะคันนี้เจ้าของเดียวนะคะ เจ้าของเดียวป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะปิดให้ดูความใหม่ของเขากันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคานะคะ ป้ายแดงของเขานะคะ การเปิดตัวของเขานะคะ โมเดลคันนี้นะคะ ผลิตปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันสิบเก้า นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทด้วยกันเลยนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เหลือเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถใช้โปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะได้งบประหยัดไปอีกนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อคันสุดท้ายกันเลยค่ะมาค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ใช่มิตซูบิชินะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Suzuki Ciaz นะคะ คันนี้ก็เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยเช่นกันค่ะ คันนี้ใช้งานเพียงแค่หมื่นโลเท่านั้นเองนะคะ และคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะเนี่ยค่ะ เมื่อกี้สีขาวมาแล้วนะคะ สีดำมาแล้วนะคะ และคันสุดท้ายนะคะ สีขาวเช่นกันนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ถูกโฉลกกับสีขาวนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรูปลักษณ์บอดี้พร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ ด้านหน้านะคะเขาก็จะตกแต่งมาเป็นโครเมียมสามชั้นแบบนี้ให้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้นะคะจะเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ความส่องสว่างนะคะ ในยามค่ำคืนนะคะมากขึ้นนะคะ ส่วนคันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะใหม่มากๆนะคะ ใช้งานแค่หมื่นโลนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถของเขานะคะ เรามาเริ่มกันที่ล้อเลยนะคะสำหรับล้อคันนี้นะคะเขาก็จะเป็นของ Suzuki เลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบยางของเขาก็จะอยู่ที่ขอบสิบห้านะคะเนี่ยค่ะ ยางนะคะยังแน่นยังใหม่อยู่เลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเขาก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับแก้มข้างตัวรถให้แบบนี้นะคะ มาค่ะ และนะคะกระจกของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้เขาก็จะติดฟิล์มดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านท้ายกันค่ะ ค่ะ และสำหรับด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะมีนะคะไล่ฝ้ามาให้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมนะคะ หลอดไฟดวงที่สามนะคะ เป็นไฟเบรกนะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ และคันนี้นะคะ Suzuki Ciaz นะคะ สัญลักษณ์โลโก้นะคะ อยู่ครบทุกจุดทุกตัวนะคะเนี่ยค่ะ และคันนี้นะคะ เสาอากาศเขาก็จะตกแต่งมาให้เป็นครีบฉลามมาให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับด้านในของเขานะคะ ก็จะตกแต่งมาให้นะคะ สีดำสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ระบบแอร์นะคะ เป็นระบบแอร์ manual นะคะ มีให้สี่จุดด้วยกันนะคะ และนะคะเครื่องเล่นเครื่องเสียงนะคะ สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แล้วก็มีช่องต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ตรงนี้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันนะคะ ว่าคันนี้ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานมาเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะคุณพี่คะเนี่ยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหานะคะรถใหม่ๆนะคะ สภาพป้ายแดงนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ Suzuki Ciaz นะคะสำหรับใครที่ชอบสีขาวนางฟ้านะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะพวงมาลัย power นะคะ จะยังไม่มี multifunction นะคะสำหรับคันนี้นะคะเขาก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบความนะคะ สะดวกสบายนะคะ ขับขี่ง่ายๆนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ และคันนี้เขาก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆให้ตรงนี้นะคะ มีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บแก้วน้ำให้สองช่องด้วยกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าแอร์เย็นเฉียบนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะคะ ที่บังแดดนะคะยังใหม่อยู่เลยนะคะ คันนี้นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องพลอยให้ไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาประหยัดนะคะ เดี๋ยวราคาจะแจ้งอีกทีนะคะ ตอนท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ของเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ด้วยกันนะคะ แต่คันนี้นะคะ จะให้ความเร็วมีขั้นหนึ่งนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ ให้ความประหยัดน้ำมันนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรด้วยกันนะคะ บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพใหม่ๆ เดิมๆอยู่เลยนะคะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ ไม่ขาดไม่ย้วยนะคะ แผ่นมอกยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์นะคะ อยู่ทุกจุดทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะปิดให้ดูความใหม่กันอีกทีหนึ่งนะคะ และสำหรับนะคะ Suzuki Ciaz นะคะ ซี วี ที เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ซี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ การเปิดตัวของเขานะคะ ป้ายแดงนะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ราคานะคะเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และคันนี้นะคะสามารถทำดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนได้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ อยากจะจ่ายค่างวดนะคะ เบาๆนะคะใน สอง เดือนแรกนะคะ ก็สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้เลยนะคะ ค่ะและนะคะ ใครที่นะคะกำลังมองหานะคะรถ อีโคคาร์นะคะ ประเภทซีดานสี่ประตูนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ โทรหาน้องพลอยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ หรือแอดไลน์มาพูดคุยกันที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ และใครนะคะที่อยากมาชมรถของเรานะคะพิกัดโชว์รูมของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับนะคะ เข้ามา test drive กับเราได้เลยนะคะ ที่นี่เลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่อยากจะพลาดนะคะ โปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆนะคะ ก็น้องพลอยนะคะ ฝากไปกดไลค์นะคะ ที่ในช่องทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ พิมพ์เข้าไปว่ารถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ค่ะและสำหรับน้องพลอยนะคะ กับรถนะคะ สอง รุ่น สอง ยี่ห้อ สาม คันนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาแฟนเพจทุกท่านกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ